意志なき兵器のように行使してはならない。祝福あれ。あなたは良きものである。
ก็สวัสดีค่ะทุกคนเนาะวันนี้เราก็จะมาทำในสิ่งที่เราไม่ได้ทำในช่องนานแล้วนะคะ ก็คือการสุ่มกาชานะคะ ก็ มา ก็กาชาในวันนี้ที่เราจะมาสุ่มทุกคนอ่ะเห็น Arthur นั่นไหม เห็น Arthur นั่นไหม แต่เอาจริงเซเบอร์เรามียังนะในนี้ เฮ้ยเซเบอร์ยังไม่มีเซเบอร์5ดาวยังไม่มีจะสุ่ม Arthur เลยละกัน ตอนแรกใจอ่ะจะสุ่มคาเรนทุกคน จะสุ่มคาเรนเนี่ยคาเรนอย่างเงี้ยแต่หมดวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายจะด้วยโอ้โห แต่จะสุ่มคาเรนดี แต่ใจจริงอยากได้ Arthur นะเนี่ย มาสุ่ม Arthur ดีกว่านะคะไปเพราะว่าเซเบอร์5ดาวยังไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นหมาเห่าค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันดีกว่าว่าเราจะได้หรือเปล่านะในขณะเดียวกันหมาก็เห่าได้ตกจังหวะมากหนึ่งหนึ่ง เห่าไป เออนั่นเลย มาค่ะ โอ้โหโอเคเห่าไป เออ นั่นแหละค่ะ อัดตรงช่วงหมาเห่าพอดี แล้วสูตรเราก็คือจะใช้อารานะในการเป็นตัวพึ่งดวงแล้วก็ เอ้ยมี loading เอ้ยไม่ loading อะแก แต่ loading นี่คือ loading อะไรก่อน เฮ้ย CE ที่ติดตู้เฮ้ยมีเมอร์ลินด้วยเหรอเพิ่งเห็น เฮ้ย CE นี่มีเมอร์ลิน อ่ะช้า ช้าแสดงว่าเป็น CE โอ้โห อ่ะมีโอกาสที่จะเป็น ใบเดียวได้ มันช้าอีกแล้วอ่ะ มันช้าอีกแล้วแต่ไม่น่าได้ปะเซเบอร์ช็อตไหมไม่ช็อตซะด้วยโอ้โห ซีซ่า ไหนดูซิ เนี่ยไม่ต้องสังเกตเลยที่มันช้าเพราะว่า CE 4ดาวใหม่ปะนี่น่าจะใหม่แหละ น่ะจบแล้วตัวกาชาเซอร์แวน ไม่น่าได้แล้ว หมดขีดชีวิตนั่งน้ำตาดินโอ้โหยังจะมาอีกอะเนี่ย เนเวอร์แลนด์ด้วยนะชื่อ CE ชื่อว่าเนเวอร์แลนด์ มันช้าไม่ต้องแปลกใจทุกคน มัน3เส้น ออกเซเบอร์แบบช็อตมาก็ได้นะจะดีใจมากเลยอะหรือว่าดวงหมดไปกับเซิร์ฟญี่ปุ่นเหรอเนี่ย นอนแล้วค่ะ ดวงดีเกิน กดไปยังไงก็เกลือ นะอีเกลือเหอะ ดึบ ตึบเลย นั่นไง นะคะ ตามสภาพ เกลือ ไม่เหลือ ซาก แต่ไม่เป็นไร ID นี้มันยังอยู่อีกห่างไกล เราก็ค่อยไปลุยอีกทีนึงคราวหลังนะคะ เดี๋ยวจะเก็บเพชรไว้รอมอร์แกน รอเมลูซี แล้วก็รออีกหลายคนเลย จะต้องดองแล้วค่ะ เพราะว่าไม่งั้นไม่ไหว อันนี้ก็คือมาสุ่มเฉยๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะทุกคนไม่ไหวแล้วเกลือเจ็บใจ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ